ขอไข่
ดาว
ขอขวด
ก็กวด
ของเรา
คอควายเข้านา
ก็ก็
คอคน
ก็ก้นก้นกัน
คอระฆัง
ก็ก็กันกันกัน
งองู
งูเจ๊ก็
จอจาน
จะจันจะดี
ฉอชิง
จะดีดียัง
ชอช้าง
จะจังไม่มี
ซอโซ่
จะดูน้ำดี
ชอกระเชอ
ก็โคคัน
ยอผู้หญิง
หญิง จุมบ้า ดาดาดา
สวม
สวม
พลัน
บัน
ตอปาตัก
กะกุนมัน
ตอนางมณโฑ
โด
ถอดฐาน
นา
อทอฐาน
โตตัน
เข้ามารอง
ก็มาลง
ตอนางมณโฑ
โต
หน้าขาวเร็วไหมอย่าเล่นนะ ตอนางมณโฑ
นังลงดูดาตาลู
ทอผู้
ตาปู
เท่า
เต้า
เดินย่อง
นุ่งยง
นี่ท้องให้ดีท้องให้จบ
เจ็บ
นอเนน
ยังไงไม่มอง
ดอเด็ก
ดิช่างอีมน
ตอเต่า
เต้าเต้านั่งตุ้ม
ถอถุง
บุกตุงแบบกล
ทอทหาร
นั้น อุจง
ทอธง
ดงวิลุม
นอหนู
น้องคอไข่
บอใบไม้
ไม่ไม่ ดัก
ปอปลา
ปะปาตากุม
ผอผึ้ง
บะตุ้งกำดัง
ฝอฝา
บา
ทนตาน
ดัง
พอพาน
บะบัน
วางตั้ง
นอนตั้ง
ฟอฟัน
ไปอาจัง
พอสำเภา
บ้ากังไม่
มอม้า
มากุกกับ
ยอยักษ์
ยักเกี้ยวใหญ่
รอเรือ
ยัวไปไป
ลอลิง
ยิงไปเล่า
วอแหวน
แหวนดวงตา
สอศาลา
นี่ได้ งับเงา
เงียบเหงา สบฤษี
นี้
หนวดยาวสอเสือ
ดาว แล้วก็มาน้อง
หอหีบ
ดีใจป่ะ
ลอจุฬา
ดูได้ ดับปฐม
ออ่าง
บายดงนังโอโอกาโต
หอนกฮูก เอ้ย เยี่ยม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  เก่งเก่งเก่ง ได้เก่งสมบูรณ์แล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่นี่ดำ
อืม
นี่